ตอนที่หนึ่งเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศชายแดนที่ตึงเครียดมาหลายสัปดาห์เมื่อทหารลาดตระเวนของไทยตรวจพบสิ่งผิดปกติในพื้นที่ช่องบกซึ่งเป็นบริเวณภูเขาและป่ารกที่ทั้งสองประเทศเคยมีข้อพิพาทมาก่อนแม้พื้นที่จะถูกกำหนดให้เป็นเขตปลอดภัยหลังมีการเจรจาหยุดยิงแต่เสียงรายงานจากชุดลาดตระเวนกลับยืนยันว่าเส้นทางบางส่วนยังคงมีร่องรอยการเคลื่อนไหวที่ไม่ควรจะมีพวกเขาค่อยๆตรวจตราจนพบวัตถุคล้ายทุ่นระเบิดซ่อนอยู่ใต้เศษใบไม้ใหม่เอี่ยมลักษณะของดินที่ถูกขุดและกลบกลับบอกว่าเพิ่งถูกวางไม่นาน เมื่อเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดเดินทางมาตรวจสอบเขายืนยันว่าทุ่นแบบ พี เอ็ม เอ็น สอง นั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์ผิววัสดุไม่สึกกร่อนและกลไกยังใหม่ราวกับเพิ่งออกจากลังเก็บองค์ประกอบหลายอย่างขัดกับความเป็นไปได้ที่จะเป็นของตกค้างจากสงครามยุคก่อนทำให้เกิดความสงสัยว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพิ่งวางทุ่นระเบิดเพิ่มในพื้นที่ซึ่งหากเป็นจริงก็ถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างร้ายแรง เหตุการณ์ยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อระหว่างการเก็บกู้ทหารไทยนายหนึ่งเหยียบกับดักระเบิดที่ถูกซ่อนอยู่ใกล้ๆทำให้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นและควันฝุ่นคลุ้งไปทั่วบริเวณผู้บาดเจ็บถูกลำเลียงออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนส่งผลให้กองทัพไทยต้องเปิดการสอบสวนทันทีขณะเดียวกันข่าวลือเรื่องคลิปหลักฐานที่อ้างว่าเป็นภาพเจ้าหน้าที่กัมพูชากำลังวางทุ่นระเบิด ในบริเวณช่องบกก็เริ่มแพร่สะพัดในโซเชียลไทย ทำให้สังคมเกิดความไม่พอใจและเรียกร้องความจริงจากฝ่ายกัมพูชาอย่างหนัก ฝ่ายทหารไทยยืนยันว่าได้ส่งข้อมูลบางส่วนให้กระทรวงการต่างประเทศพิจารณาแล้ว และเตรียมยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการหากการตรวจพิสูจน์ชี้ชัดว่าทุ่นระเบิดเหล่านั้นเป็นของใหม่จริงขณะเดียวกันกัมพูชายังคงยืนกรานว่าไม่มีการลักลอบปฏิบัติการใดๆและกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวมีประวัติทุ่นระเบิดตกค้างมายาวนานการพบของใหม่ไม่อาจสรุปได้ว่าเป็นฝีมือรัฐบาลกัมพูชา ตอนที่สองความตึงเครียดทางการทูตทวีความเข้มข้นเมื่อฝ่ายไทยออกแถลงการเรียกร้องคำขอโทษจากกัมพูชาพร้อมขอให้ตั้งคณะสอบสวนร่วมเพื่อพิสูจน์ว่าทุ่นระเบิดที่พบมีที่มาอย่างไรการเรียกร้องนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากแพทย์รายงานว่าอาการของทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ยังอยู่ในภาวะวิกฤตการประชุมฉุกเฉินระหว่างกองทัพไทยและฝ่ายความมั่นคงถูกจัดขึ้นในค่ายทหารใกล้